สวัสดี FC ทุกคนนะครับผมวันนี้บ่าวนิพลพา FC มาอัปเดตอีกแล้วนะครับผมกับร้าน ทุเรียนร้านผลไม้สดตามฤดูกาลนะครับผมพิกัดนะครับผมตลาดนัดปตท.หัวตะเข้ลาดกระบังนะครับผม ร้านนี้จะอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อเลยนะครับร้านผลไม้ร้านใหญ่มากๆนะครับ ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับทุกคน บอก ขอแต่ผู้ใหญ่ๆเหมือนกัน
อย่าให้พี่จิ้มนะอย่าให้พี่จิ้มนะ
ได้ ดูดิลูกค้า เข้าไป
แป๊บเดียวได้ไหมขอร้องช่วยพี่หน่อย โอนเงินเข้ากสิกรให้หน่อย
เต็มร้านเลย
SCB ล่มว่ะซื้อของไปเร็ว เดี๋ยวพี่โอนให้ถ้าออกไปจากเนี่ยมันโอนได้ โอเค ได้ตอนนี้เลยนะ เอามา200เลยก็ได้เดี๋ยวโอนให้ หายแล้วหน้าแตกแล้วนี่ ตอนนี้เลยนะ
โอ้ยดูตรงนี้ดิ
ฮัลโหลส่งไปแล้ว ได้ไหม ล่มไหม ได้ตอนนี้เลย เดี๋ยวให้หน่อยเดี๋ยว ดูมากเลย เนี่ยเบอร์ส่งให้กายแล้ว
คัดสวยๆมาเลยครับแต่ดูได้เลยนะครับ แบบเป็นลูกแกะใหม่ก็มีนะครับ
แม่ค้าคนนี้ร่อนอยู่พี่จาน
โอ้โหแป๊บเดียว เงาะใกล้หมดเที่ยงแล้ว
ซื้อมาครึ่งทิ้งไปครึ่ง
แล้ว
เอาหมดแล้ว เทให้เราหน่อยแล้ว มาได้แล้ว
จับไปกาย
พี่สุกไหมคะ
เนื้อกำลังดีนะพี่
แป๊บนึงนะ มันล่ม
ได้
ฉันก็จะแวะร้านน้ำใช่ไหมก็จะซื้อไป
เหลือง
ก็ได้ค่ะ
อันนี้398พี่
ลูกนี้ติดลาดำด้วยนะครับ ลาดำพิมพ์นิยม
ทำมาดิพี่ไม่ใช่ผมอ่ะ
อย่าลืมนะพี่ต้องสั่งสามลูกนะ
หมดแล้วนะน่ะ
เหรอ
งอข้างร้านแม่
อ๋อรู้แล้ววันนี้มัน เงินเดือนออก
ระบบล่มใช่ไหมครับ
ช้านิดนึง
<laughs> ใช่ครับ ระบบวันนี้คนใช้ระบบเยอะ ลาดำลาใจ เนื้อเหลืองสวย เหลืองอยู่นะครับ
โลกเนี่ย
โลยังไม่ถึงจะหยิบออกเลย
140 บาทครับเลือกได้เลย สวยๆเลยครับ ฝั่งนี้ก็ขายดีครับ ดูสวยๆเลยขอบคุณครับ สวยงามภูเหลืองๆอันนี้พ่อค้าก็จะแกะแพ็คนะครับนี่เหลืออยู่แพ็คเดียวเนี่ย แกะไว้เยอะๆ
เที่ยวอะไรครับ80 บาทหมดเลยพี่
เอาไหมจ้าเหลือ2ถุงสุดท้ายมี70กับ60 บาทจ้ะ
เนื้อกล่ององุ่นตั้งแล้วขายออกไปเลย
ได้ไหมโจ้ ใช่ไหม ที่ราคานี้ใช่ไหมโอ้กินได้
ใช่พี่
เติมน้ำมัน
สำหรับวันนี้นะครับเป็น หมอนทอง ถ้ำสิงนะครับ เผลอแป๊บเดียวครับ ใกล้แล้ว
ลูกเล็กลูกใหญ่ป่ะ
ชิวนี้
พอดีพอดีแหละไม่ใหญ่มาก
ลูกพอดีทาน
ลูกนี้ได้4 ภูแล้วป่ะ
นี่
ลองดูเนื้อกันดูเนื้อก่อน
โอ้โหดู
ได้ไหม
เหลืองสวยครับ
อันนี้423 บาทครับ
ดูต่อ มาดูต่อลูกนี้ โอ้ย 5 ภู นู่นเรียบร้อย
เล็กไปไหม แต่มันได้4 ภูนะพี่ตรงนี้
ลูกนี้ก็สวย
ขอดูเนื้อ
เดี๋ยวพ่อค้า
ให้ดูเนื้อก่อน ตัวนั้น4 ภู
ชอบ มีดพิเศษเลยนะมีดกรีดดูเนี้ย โอ้อย่างสวยนะเนี่ย
นี่ไก่
เออถูกแล้ว
แต่ที่แน่ต้องกรีดดูทุก <laughs> ใช่
อันนี้392
วันนี้ ขายดีมากๆครับ ทุกอย่างเลย
นี่
เออมันก็ถูกแล้วแต่ว่า
ลูกนี้462นะครับ ลูกแรกที่ลูกค้าแตะดูเนื้อ
ธนาคารเข้าไม่ได้
ใช่ครับ ใช่ วันนี้เป็นหลายคนแล้วครับวันนี้
เดี๋ยวไปกดตู้มาให้ ได้อยู่นะเนาะ
<laughs>
พ่อหาเนื้อแข็งๆให้เราหน่อย
กรอบนอกนุ่มใน
จับพัดลมมาให้มัน พอทิ่มไปแล้ว
ใช่โลละ140 บาทครับวันนี้ เลือกดูเลย
เที่ยวอะไรจ๊ะ
<laughs> ใช่เลือกได้เลยชอบเนื้อไหนครับ แต่ดูได้เลยครับ300 กว่าบาทเกือบ
พี่แต่ดูเนื้อได้ค่ะ พี่จะไหน
วันนี้ ลูกค้า
462
ของพี่เล็กกำลังกินใช่ไหมคะ
ยังครับแป๊บนึงครับ
ของพี่เท่าไหร่ ของใช่ 540ค่ะ เอาลูกนี้เหรอคะ ลองชั่ง สักครู่นะคะ แล้วก็น้องผู้ชายเอาเนื้อกำลังกิน 445จ้ะ อ่ะเดี๋ยวลองชั่งให้ดูค่ะ
นี่เห็นไหม ลูกค้าสามารถแตะดูได้เลยนะครับ
ลูกเมื่อกี้ไปแล้ว
เรียบร้อยครับคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผมกับร้านทุเรียนนะครับพิกัดตลาดนัดปตท.หัวตะเข้ลาดกระบังนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ